สัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
อ้าว ทั้งที่บวชโดนบันได สุดท้ายก็อยู่ในโกฏอะไร ยังมายิ้มย่อเราอีกสมน้ำหน้าว่าดิ เป็นเจ้าอาวาสได้เฮ็ดศพให้ คือว่าสุดท้าย ของชีวิต ภพนี้ ชาตินี้ชีวิตนี้ ร่างกายนี้ พอกันเท่านี้ แต่ว่าชาติหน้าบ่รับประกันเนี่ยไหม พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังได พืชท่านท่านยาหามหรือว่าต้นหมอกต้นไม้ เมล็ดมะม่วงเมล็ด บะเขียบเมล็ดแตงโมเมล็ดนี่นะถ้ามันมีเชื้ออยู่เนี่ยนะ ถ้ามันบ่เบิดเชื้อนะ มันก็ต้องไปตกอยู่แห่งหนตำบลใด มันก็ต้องเกิดอยู่ดีน่ะได้น้ำได้ดินได้ลมได้ไฟ จิตของคนคือกันนะเนี่ย ถ้ายังบ่บริสุทธิ์ ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยวิปัสสนาญาณ ด้วยอริยสัจสี่ด้วยมรรคมีองค์แปด จังใดจังใด ก็ต้องมาเกิดอยู่นั่นแหละ แต่ว่าได้เกิดเป็นอะไรนะเนาะพระใหญ่ประดิษฐ์ เนี่ยนี่คือการ ธรรมชาติ ของพืชท่านท่านยาหาร ธรรมชาติของจิตคนคือกันถ้ายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ ทั้งบ่เบิดก็ต้องมา เวียนว่ายตายเกิด ทีนี้การเกิดแต่ละครั้งเนี่ย เจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็เทศแล้ว เราต้องมองว่าปัจจุบันนี้หรือว่ามองอนาคตนำ อนาคต อนาคตก่อนตาย เนี่ยอนาคตมันมีสองอนาคตเนี่ย พระเยประดิษฐ์อนาคตก่อนตาย คือจังจากเมื่อนี้ไปเนี่ยอนาคตก่อนตาย กับอนาคตหลังตาย ต้องมองให้เป็นสองเวอร์ชันเลย บ่แม่นว่าอนาคตคือตายแล้วกูที่ไปจังเด่นบ่บ่แม่น ถ้ามองอนาคตก่อนตายเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ย ถ้าเฮามองไปทางกุศลธรรมเนี่ยมันก็ดีไปดีเด้ เออถ้ามองอกุศลธรรมแล้วก็ดีไปตกนรกเด้ มันมีทางสูงกับทางต่ำ มันมีอบายภูมิ กับสุคติภูมิ ที่จะต้องไป เราต้องมอง แล้วก็มองอดีตเขาอีก อดีต ในปัจจุบันนี้ คือหลังจากเมื่อนี้ไปเนี่ยมองไป แล้วก็อดีต ก่อนที่เขาจะเกิดมาเป็นนายหนึ่งนายนั่นก่อนที่เกิดมาเป็น แม่ยีมาก่อนที่เกิดมาเป็นหลวงตายัด มันสองอดีตได้ไหมอดีตที่เรามีชีวิตอยู่นี่จากวินาทีโอ้ วินาทีนี้ ได้ว่าก็ยังว่าเราไม่ใช่ กับอดีต ที่ก่อนเขาที่เกิดมาเนี่ย เขามองให้มันชัดๆใช้พิจารณาญาณ เจ้าคณะอำเภอเพิ่นบอกเลยพิจารณาญาณใช่เบิ่ง เบิ่งอดีตในปัจจุบันนี้เอาผ่านมาเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยอย่างหลวงตายัดเนี่ยเราผ่านมาแบบใด แบบสบาย ที่ว่าสบายก็บ่สบายที่ว่าลำบากก็บ่ลำบากเนาะ อ่องเอ๊ะ หลวงลุงมึงอ่ะ ที่ว่าสบายก็ยังคือได้มาบวชก็เราก็สบาย แต่พอสบายอย่างเราคือทุกคนละภาคเนี่ยในอดีตและปัจจุบันของเรา เป็นอย่างอดีตของหลวงพ่อ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างที่ เราก็ต้องมองอดีตก่อนที่เราจะมาเป็นหลวงตายัด เป็นพ่อใหญ่ยัด เป็นนายยัดเป็นเด็กชายยัดเป็นหลวงปู่ยัดเป็นหลวงตายัด เออเป็นสรีระซากศพยัด เราก็ต้องมองไปอีก เฮาก็เอาผู้ที่ เฮา ทำประโยชน์หรือว่าเฮาอยู่ใกล้ชิดมาฝึก มาพิจารณาเบิ่งว่าโอ้ อดีตของผู้นั้นอดีตของผู้นี้ หรือว่าอดีตของเจ้าของยังจะขึ้นพิจารณาเบิ่งเด้อ อย่างอดีต ของหลวงตาปันนั่นเด้อเออมันเป็นจังไดตั้งแต่มื้อนี้ไป ไปฮอดก่อนมื้อเกิด กับเสือกซ้อมเจ้าของก็ได้ไม่ใช่ก่อนนอนก่อนตื่นนอนก็ได้ เออกูมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงวะ มาอยู่ได้อย่างนี้ได้ได้ได้ เป็นเพราะอะไร อดีตในปัจจุบันเลยก็บ่ปันใดนะท่าน ได้เกิดมาก็ได้ หาปลาลอกกุดตั้ง หาปลาเลาะกุดบอนไปหาปลา เลาะหนองอย่างห้องแซงไปหาปลาเลาะไอ้ ซองจอกเมื่อนั้นแหละไปเนี่ยใต้หนองใต้เบ็ดใต้ด่าง มันก็ว่าวันใดนะอดีตบ่ได้เป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐี เออ แล้วอดีต ขณะที่ยังเป็นโยมอดีตขณะที่เป็นพระอีกมันก็เบิ่งอดีตมันก็มีหลายๆอดีตนะอดีตอายุก่อนยี่สิบปีอดีตอายุก่อนสี่สิบปีอดีตอายุก่อนหกสิบปี แล้วอดีตอายุก่อนเกิดมาเนี่ยมันเป็นจังไดอันนี้แหละสำคัญ อดีตชาติว่านั่นน่ะไป ถ้าพระพุทธเจ้าพูดว่าห้าร้อยชาติ พระพุทธเจ้าของเขาน่ะห้าร้อยชาติเอาแค่ห้าร้อยชาติชาติสุดท้าย ก่อนที่เพิ่นนี้จะบ่มาเกิดอีกก่อนที่เพิ่นมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นเกิดเป็นพระเวสสันดรเด้ ทานทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้แต่ลูกแม้แต่เมีย แววแขวงเงินทองเพิ่นทานเบิด เพิ่นปรารถนายิ่งใหญ่ไม่ใช่ปรารถนาเขาบ่ต้องไปถึงกับเพิ่นดอก ปรารถนาแค่ว่าโอ้ขอได้เป็นสาวก ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในโลกนี้นะ แต่ว่าพวกเขาได้ปรารถนาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า สมณโคดมนี่แหละไม่ใช่สักยมุนีนี่แหละแสดงว่าเขาปรารถนาเป็น เป็นสาวกของเพิ่นเด้ โดยเฉพาะธรรมะเราต้องปรารถนาเป็นสาวกของเพิ่น หลวงพ่อหยัดคือกัน เพราะว่าอย่าง เพราะว่าได้อาศัย พุทธศาสนาถ้าบ่มีพระพุทธศาสนานี่ก็ลำบากหลวงพ่อหยัดนี่ก็ลำบาก เคยถามเจ้าคณะตำบลอยู่ เอ้าเราพิการอย่างที่เพิ่นคือบวชให้ อุปัชฌาย์มันผิดกฎหมายเด้อน่ะท่านดอกแม่นบ่อุปัชฌาย์แม่นว่าซั่นเด้หลวงพ่อเที่ยงว่าเอาแล้วคือบวชให้ หลวงปู่โน่แล้วเลยละโตนติว่าซั่นเด้อ ถ้าเจ้าเป็นอุปัชฌาย์เดี๋ยวนี้เจ้าที่บวชบอกบ่แล้วผิดกฎหมายก็ได้จับสึกว่าซั่น เพิ่นสบายอยู่แต่เราให้ลำบากว่าซั่นเด้อเนาะ เขาจับสึกก็บ่ได้เป็นอุปัชฌาย์แล้วบ่ได้เป็นเจ้าคณะตำบลแล้วว่าซั่นว่า ได้ไปเป็นหยังไงได้เป็นขี้ข้าเขาซะตัวว่าซั่นเด้อว่า อันนั้นแสดงว่าเพิ่นมีบุญมีบุญในพระพุทธศาสนา ก็คือว่าได้ปรารถนาได้มาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า อยู่ในศีล สี่สิบเจ็ดปีพุ่นนี่คือบุญบุญบุญเก่าของเราแท้ๆเลยมันนี่ บุญเก่าของเราแท้ๆเพราะฉะนั้นนี่ การใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องอดีต ของเฮาแต่ละภพแต่ละชาติ เอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง เขาก็ได้ได้บ่ประมาท ในวัยในชีวิตในทรัพย์สินเงินทอง เงินทองเป็นของนอกกายมรดกทุกอย่างแม้แต่ร่างกายก็ถือว่าเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อแม่ให้มา มรดกในบ่ยิ่งใหญ่ตอนร่างกายครบสามสิบสองประการถือว่าบ่ครบก็ถือว่ายิ่งใหญ่อย่างหลวงพ่อหยัดก็ได้มาบ่ครบ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ เพราะว่ายังเหลืออยู่สติอยู่ปัญญาที่บ่ได้เลอะเลือนบ่เป็นบ้าใบ้วิกลจริต ถึงร่างกายที่พิการถึงตาที่บอดถึงหูที่หนวก ถึงขาที่ย่างบ่ได้ แต่ว่าถ้ามีสติปัญญาจำได้หมายรู้หูซื้อผู้นั้นเรียนรู้เรียนอย่างได้ ถือว่าเป็นมรดกชิ้นสำคัญเลยไหมเพื่อที่จะเอา สติปัญญาตัวนี้แหละทำคุณงามความดี พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ยังไงก็ให้ท่านนะก็เขาเฮ็ดท่านก็เฮ็ดนะเพิ่น เจกบาลมัน ด่ามันในใจมือฉี่ที่ได้อีห่า บักห่า บัดอย่างนั้นก็ซื้อเอาซื้อเอา ประเทศบุญแล้วมันก็ขวางไว้ ให้ผู้ใดมันบอกมันไปต้องบอกเจ้าของเนี่ยบางท่านมันก็ไดีเหนียวอยู่ท่านแล้ว เห็นแต่เขาทานวันวัน เขาทานร้อยทานเจ็บเจ้าของอนุโมทนาอนุโมทนา บางคนเนี่ยอนุโมทนาบ่เป็นอีกได้ไหม บักขี้ข้าเขาเอ้ยมึงทานเอานาติอีห่าเอ้ยมึงทานเอานาติว่าแต่เนี่ยว่า มึงยันแต่เจ้าอาวาสบ่มักแต่ท่านเจ้าอาวาสบ่ชมติที่ว่า อีนมมีเฒ่าอีแก่บักนุ่มบักเฒ่าบักแก่ ท่านบอกไม่ใช่ ต้องบอกมันเด้ จิตของเขาเนี่ยถ้าบ่บอกมันก็เหนียวนั่นนะ เป็นตัวท้ายไม่ได้ตายไปก็ไปน้ำบ่ได้ แม่นบอกอ๋อง เออเห็นบอกหลวงพ่อยันเนี่ยหวงเงาเงาเลยนะที่เราที่เรา ทุ่งหนองหัวลาวก็ที่เรา ไอ้ข้างประชานี่ก็ที่เรา บอกมันที่ว่ายี่แอ่งแล้วท่านว่าไปเอาของน้องเจ้าท่าน บอกละที่เราท่าน ไปแอ่งไปขายที่หนองหัวลาวก็เครียดกินไม่ได้นอนบ่หลับ บวชมาแล้วนี่มาที่เราที่เขาจังไหนให้น้องไปน้องไปท่าน เว้ยไปว่าที่สึกไปเฮ็ดอยู่ได้หล่ะว่าตา อ่องเอ้ยหลวงลุงมึงก็ว่าท่องท่องหนองหัวเล้าน่ะข่อยว่าที่สึกไปเฮ็ดอยู่ได้หล่ะว่าตา ผู้ใดที่พาเฮ็ดนั่นน่ะก็เอาลูกเอาเมียกันเนาะเอาสมตาดีท่านนั้นมา เอาเราว่า เอาเขาขายแล้ววันไหนเกียรติเขานอนบ่หลับปล่อยวางทำใจ เอาเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราจะไปเฮ็ดให้เฮ็ดนางเด้ สมปัญญาอ่อนนั่นนะบวชเป็นพระเป็นเณรเราไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาท่านดอก แต่ข่อยก็ยังขายทิมท่านดอกว่าขณะข่อยเป็นโยมอยู่ข่อยยังบ่เฮ็ดท่านดอก แม่ให้ไปนาน่ะก็หนีไปกรุงเทพพูดแล้วท่านดอก เออที่ว่ามึงเรียนนะมึงไปกรุงเทพมึงเอาในบักลาคนแล้วแม่ถามพ่อถามโอ้ยไปกรุงเทพคนแล้วตายดาบหน้านั่นก็ยังซุปนี่แหละนะเห็นว่า ยังหลานหลวงพ่อยัดนี่แล้ว ไม่ว่าที่ไปเฮ็ดนะน่ะ สมอีสามสาวเนี่ยว่าตอนนี้ว่า มันพอดีตีนแดงมันก็อีหวดเดี๋ยวคน เห็นความเราได้แหละเนาะ ให้มันไปตัวรอดตัวละว่าตอนนี้อันไม่หวดที่ก็ว่าธรรมดาเนี่ยแต่คุยกับเขา เขาเอาตัวรอดของเขาเด้ละท่านดอกเขาก็ได้ผัวทุกคนเด้ละท่านดอก ผัวเขาก็มีแต่ผัวดีๆเอออันบอกอ๋อง เฮ็ดบุญนี่ยังเมื่อได้ผัวดีแท้ มึงจะความแท้ ยังไงพอแล้วเมื่อวานนี่มันเจ็บนี่ซอยเบิด เงยดีแท้มึงยันเมียด่าติท่านดอกมึงยันเมียอะไรหนีติท่านดอกบอกผมมาเก็ตของผมเอง ผู้บ่าวอะไรผู้บ่าวสุรินทร์ติ ไว้ตัวนี้คือกันโอ้ได้ผัวรูปหล่อแท้ ว่าแต่บ่ได้ใส่ในยกบัดนะไว้นี่ก็ได้ เออแล้วบ่ยันหลังหักหลังเอว เออ บ่ธรรมดาได้ผัวดีไม่ใช่บุญก็หลายเพียงหลวงพ่อยัดนี่นะ นั่นละเขาเรียกว่า ต้องเฮ็ดไว้ทำบุญไว้มองอนาคต อดีตของเฮา เป็นอย่างกูคือจนแท้เป็นอย่างกูคือปัญญาอ่อนแท้กูอย่างกูโง่แท้ พิจารณาทานทำให้เป็นคนรวยศีลทำให้เป็นคนสวย ภาวนาทำให้คนปัญญาดีไม่ใช่ ระวังปัญญา ระวังปัญญาดี กับความสวยเนี่ยพวกเจ้าที่เอาไหนไม่ใช่ กับความรวยเนี่ย คอยว่าเอาในเราของฮอดยุคนี้นะแต่ไงนุ่มๆนะคอยอยากหล่ออยู่เดี๋ยวนี้คอยว่าอยากหล่ออย่างน้อยนะ เดี๋ยวนี้ก็ว่าอยากรวยไม่ใช่ เพราะว่าบางนั้นมีเลยมีแต่คนมาขอ ก็โถเกินกลางเกินกลางนะโรงเรียนนั้นขอทุนโรงเรียนนี้ขอทุนวัดนั้นขอนุนจะสอบอันนู้นอันนี้ด้วย ขนาดบ่มีมันยังโทรเอาโทรเอา สมีที่ก็ตายยังเขียดจะบอกไว้ เนาะพญาดิษ ก็ยังไม่มานี่แหละรวยแล้วน่ะก็ยังคนนายท้องแล้วน่ะ ผู้ใดก็จ้อง เมื่อวานนี่คุยกับมหาวิทยาลัยที่เอาอย่างนอนนะไม่ใช่มาเนี่ยนอนแต่พอท่านได้แล้วท่านว่า เออ คอยคือกันแล้ว คอยเอาบ้านนอกดาวให้พญานายท่านว่าเอาพญานายมาล่ออยากได้บ้านนอกดาวก็ได้นอนได้ซื้อมาให้เขา อะไรถ้ารวยมาคนนั้นก็ขอคนนี้ก็ขอขอหลายแต่แม้ว่าขอบางแง่ๆว่ามันขอหน่อยๆก็ยังเขามาขอคอยได้คอยก็ได้แต่ละพันสองพันแต่เนี่ย เออตรงนั้นต้องเสียทีละแสนสองแสนเนาะไม่ใช่ผิด <laughs> อ่ามันดีเด่นร้อยก็ดีอยู่ได้ทำบุญทำทานก็ยังหลวงพ่อสมโภชนี่แหละ เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องหลวงพ่อสมโภชสมฐานะแต่นี้เราว่าอยู่นี่แหละ เราว่านึกไป ปะ แต่มาจับพรรษาประทับใจอันหนึ่งนะเพราะว่ามันดี คอยได้หาคำแย้งหลวงพ่ออ่อนอยู่ หลวงพ่ออ่อนว่ามีน้อยทำน้อยมีมากทำน้อยแล้วว่าบ่ถือสูตรว่าแต่นะเมื่อนั้นหลวงพ่อสมโภชแล้วว่าว่าอย่าง หลวงพ่อได้ยินหลวงเจ้าคนที่สุพรรณบุรีก็ว่ามีน้อยทำน้อย มีมากอย่าทำน้อยว่าแต่เราว่าโอ้ยนี่สุดยอดเลยแต่ เนาะพระยายดิดเนาะ มีมากไปทำน้อยได้ตั้งไหนท่านบอกว่าทำไมเขาเห็นว่าอีห่านี่มันฉี่ที่ บักห่านี่มันฉี่ที่นี่นะ มีมากอย่าทำน้อยเด้อเด้อไม่มา พระยายดิดมีมากมีเข่าทั้งห้าร้อยกระสอบ ทำบ่พอห้ากระสอบนี่ก็ผิดหลักคำสอนของเจ้าคุณสุพรรณบุรี เนี่ย เดี๋ยวอย่างยันนี่คงก็ได้มีมากทำน้อย <laughs> ต้องให้อย่างหลวงพ่อสมโภชมีมากทำทำน้อยอย่าทำน้อย เข้าใจบ่ไม่ใช่เลี้ยง มีมากอย่าทำน้อย มักหลายคำสอนหลวงพ่ออ่อนน่ะมีน้อยทำน้อยมีน้อยมีมากทำน้อย เฮ้ยนั่นดอกว่า <laughs> ไปว่ามีแต่สมปัญญาอ่อนอะไรคิด <laughs> แต่ข่อยก็เอาน้ำต่อไป มีหลายก็ต้องทำหลายเนาะไม่ดีนะ อันนี้ว่าเลี้ยงทานว่าเลี้ยงศีลว่าเลี้ยงปัญญาถ้ามีปัญญาเนี่ยมันสามารถ ทะลุปลุกปวงได้ทุกอย่างเอาตัวรอดได้ มาเป็นพระเอาตัวรอดได้ก็ยังหลวงพ่อหยัด หลวงพ่อหยัดเรามีปัญญาเด้ ว่ากูได้บวชแล้วกูสึกหัวมาแล้วว่าถ้ากูตายข้าพาเลี้ยง อีแต่งทองอีอ่องอีตัวนี้เต็กตั้นหลวงพ่อเต็กตั้นหลวงพ่อ นางที่เลี้ยงดอกคมคายดอกที่เจ็ดให้แปดให้อ่ะบ้ากูว่าสึก เว้ยได้บ้านเลี้ยงอยู่นี่แล้ว นั่นตาย อ่าดีพอดีท่านเจ้าวัดว่าตายก่อนเดินหลวงพ่อปันกระจัดศพไปอีกว่าจัดพอได้เพราะว่าขอวัดโดน ที่ว่าเจ้าวัดมันใจแคบใจดำ ลูกน้องตายก็ตรวจสืบว่าแอะแยะ มีก็หาว่าแต่เนาะไม่ใช่เจียงนะเออก็ยังมุกดามันจัดศพพอมันนั่นน่ะมันยังถึงบ่ได้เลี้ยงมันก็ได้ก็โอ้เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการเนี่ย เรียกว่าโอ้ถ้าบ่มีนางก็จะมีแต่ไม่ใช่เจียงก็บ่ได้มาเป็นมุกดาบ่ได้เป็นโสภาดอกกันมีปญญาอาดีนี่แหละท่านเรียกว่ามันแม่นความเขาแท้ๆได้มั้ยเออเป็นเขาที่บ่ได้เรื่องเราที่บ่ได้เรื่องแต่ว่าเขาให้เขาเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีสติปัญญาอุดมสมบูรณ์ไปหาเอาที่หลังได้ มรดกกันเด้อ แสงทอง ของตัว เออ พ่อใหญ่แองก็มีให้บ่น่ะเลียให้บ่น่ะ เอามาซื้อเหล้ากินเบิดแล้วเด้อพ่อใหญ่แอง คนเหลือแต่มรดกหลวงลุงนี่เลย เออ ได้ สรีระ สามสิบสองอย่างนี่ไปหาข้างหน้ายังหนุ่มอยู่ โอ้ถือว่ายังหนุ่มยังอีกไกล ยังอีกรวยอีกมีโอกาสรวย เออเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรา ถ้าเราได้สติได้ปัญญามาแล้วมาทุกอย่างมันก็จะมาของมันเองหรอก เพียงแต่ว่าจะใช้ชีวิตประมาทเท่านั้นเองอย่าไปหลงงมงายในอบายมุขเท่านั้นเองอย่าไปเล่นเลขอย่าไปเล่นหวย อย่าไปกินเหล้าอย่าไปเล่นการพนันโดยเฉพาะการพนันแล้วก็จะไปเล่นอีหยังเกินน่ะ แช่เชื่อชาเชื่ออย่างเงี้ยนะ ชามันดิชา แช่เชื่ออย่าไปเล่นการพนันนะได้มันมาในรูปแบบโทรไม่ค่อยเสมอเสมอในโทรศัพท์นี่ก็ได้ บัญชีคนมีเงินยอดเข้าเอามันยอดเข้าได้กูก็บ่เห็นบัญชีอันใดท่านดอก แอปของท่านสามารถเบิกเงินได้ห้าแสนว่าท่านตายท่านว่าอันสมมติก็ได้ท่านดอก มันรอกูอยู่นี่นะท่านดอกว่าดีมันหลวงพ่อตะพวดแล้วบ่มีแอปผมค่อยมีอยู่มันบ่มีเงินไม่อยากร้อยเดี๋ยวนี้นะท่านก็ได้ ใส่หลายบ่ได้มันอย่าไปหลงมันเดี๋ยวมันก็พาเฮาไปความโลภ โดยเฉพาะความโลภเนี่ยระวังไว้เด้อ ถ้ามีความโลภเนี่ยไหนก็เบิดแท้ๆล่ะไอ้พวกเล่นการพนันน่ะถามหลวงพ่อสมโพธิถามพวกที่ติดการพนันถามพวกอันหลวงพ่อบี้บี้เนี่ยว่าเราให้ว่าให้ฟังดีเรื่องความโลภเนี่ยเราจนย้อนความโลภนี่เหรอ ได้มาบวชก็ย้อนของมันดีอย่างเดียวในความโลภว่าแต่ละว่า เด็กได้ละหลวงพี่กุศล ก็ย้อนความโลภนี่แหละมันอยากได้หลายสุดท้ายมันก็บ่เหลืออย่างจักอย่างเงินกลับมาประเทศไทยก็บ่มี ย้อนอยากได้รวยว่าซั่นว่า เออต้องขอบคุณความโลภที่ได้มาบวชได้มาเรียนได้มาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เออได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมความโลภมันก็ดีจังซี่ล่ะอาจารย์ว่าซั่นเราว่าเออแม่นของเราได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ความโลภก็ดีก็ได้พวกแก้วว่าโลภไว้หลายๆไว้คนอื่นใส่ หวงไว้หลายๆไว้หลานขายเด้อพญดิษนะเจ้านั่น เพราะฉะนั้นก็ได้โมทนาสาธุขอให้ มีความสุขดวงตาเห็นธรรมแล้วก็รวยรวยทุกรูปทุกนามเถิด นะกรวดน้ำบัดนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติตาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะตะเมจันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
มีติโย
โย วิวัชชันตุ สัพพะโลโค วินัสตุ ตาลายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวา สานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรม พันติอายุวันโน สุขังภา ลังอายัญจักโข ทากินา อามิสุปฏิติตาติกาลตังหิตายาตถานะโต อุป ปฏิโสยาติธัมโม จะอายังนิทัตติโต ตาจักตา ลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุ ยังปตุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังลาขันตุ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส วันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว ปะธัมมานุภาเวนัสทธาโส ติ ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ติ ภาวันตุเต อัฐิเราขึ้นสวรรค์เนี่ยมาเนี่ยนะขึ้นไปไว้เทิงโบสถ์ เอาไปไว้กับหลวงตาเงียม หัวหน้าเล่าไม่ใกล้ๆกัน เออ เอาไปไว้ใกล้กันผู้มีคุณ คุณสมบัติสูงในขณะอยู่ไปใต้แท่นพระพุทธรูป ตั้งไว้ผู้ที่เขานั่นได้ต้องใส่เงินแสนหนึ่งผู้นี้ก็จะได้อยู่ธาตุเหมือนกันเลย ค่าช่องธาตุเนี่ยแสนหนึ่งผู้นี้ไม่ใช่ ถ้าพ่อแม่นเจ้าอาวาส <laughs> มองดีไว้ดูถ้าพ่อแม่นเจ้าอาวาสนี่แสนหนึ่งไม่ใช่ <laughs> ไอ้อย่างราคาแพงพุ่นน่ะแต่ว่าหลวงพ่อหยัดนี่นะกรณีพิเศษ จ้ะ เรียกว่าเล่าเป็นผู้ อยู่วัดอยู่ว่า เอาพากันไปกินข้าวอยู่โรงทานพุ่นเด้อไม่ใช่พุ่นนั่นมีเลี้ยงอยู่ อันนี้ไว้หลาย เออ ฮะ อ๋อบ่แต่เพิ่นไปบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ตักดอก
พอที่สองพาพี่แตงเหนียวไปเพชร
อ่า
จ้ะเพชรบอกเขาหมอแจ้งไป
ไปไปเพิ่น อันบุญร้อยวันพญานายเมื่อใด
เอ้า ฉันก็ลืมอีกละ
อ๋อยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เดี๋ยวโมทนาสาธุ
เออถาม เออ ถามจันนิคมละ ฉันลงลงลืม
อ่าพอบ่ได้บ่ฟ้าวกันนะมาตักกินน้ำพระน้ำโยมนี่แหละ ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะ ส่วนดีมีหนี้บ่มีหนี้ก็บ่เป็นอย่างดอกแต่เจ้าอาวาสรับผิดชอบมันดอก เพราะว่ามีเงินวัด สำรองว่าได้ใช้กับคณะสงฆ์ภายในวัดโน้นสูงสะอาดนี่แล้วเป็นบัญชีกลาง <coughs> ไม่ต้องไปเดือดร้อนถ้าพระเจ็บไข้ได้ป่วย พระตายมา ก็ถือว่าเอาเงินบริออกมาใช้ได้ เป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยม ด้วยกันที่ได้ ถวายกฐินผ้าป่ามา